Merry Christmas ครับผมสำหรับใครที่หาฉากอยู่นะครับ ฉากตกแต่งร้านอาหารร้านคาเฟ่เนาะผมแนะนำเลยนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าฉากนะครับ แล้วก็มีลายให้เลือกเยอะมากนะครับ คือดูดิทุกคนดูข้างหลังผมโอ้โหสีแบบไม่ต้องพูดถึงนะครับ สีสวยมากนะฮะลายคริสต์มาสนะครับผมช่วงนี้ใกล้ธีมวันคริสต์มาสแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นเนาะถ้าผมเป็นห้องเรียนใช่ไหมผมก็จะไปตกแต่งบรรยากาศวันคริสต์มาสในห้องเรียนได้นะครับ ผ้าเป็นผ้าผืนใหญ่เลยนะครับ ผมเป็นผ้าผืนใหญ่เลยนะครับ เป็นฉากถ่ายรูปได้สีสันสวยคมสดใสนะครับ ผมตัวนี้นะ ดูสีเขานะครับ สีเขานะครับ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ ผมใช้ถูกด้านด้วยนะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ มันจะแถมไอ้ตัวนี้มาให้อ่ะ ทุกอันเลยอ่ะนะเนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครสั่งยังถือว่าส่งทันนะ วันคริสต์มาสวันที่25ใช่ไหมทันนะครับ ผมสั่งไปแล้วนะครับ ผมสามารถใช้ยันปีหน้ายังได้เลยเก็บไว้นะครับ เก็บใส่กล่องพับใส่กล่องไว้แล้วปีหน้ามาใช้ใหม่ได้นะครับ